ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ Google Sheet กับ App Inventor นะครับทำงานร่วมกันยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เปิดไปที่ Google นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Drive นะครับไปที่ Drive เสร็จแล้วก็ สร้างนะครับโฟลเดอร์สำหรับเก็บงานนะครับขึ้นมานะครับ ทีนี้เราสร้างขึ้นว่า เอ ไอ สอง นะครับ คลิกขวาแล้วก็ ไปที่ชีตนะครับ Google Sheet นะครับ ได้ Google Sheet แล้วเราตั้งชื่อชีตก่อนกันแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น แอปกันแล้วกัน App In นะครับ App Inventor นะครับหรือจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับตั้งชื่อชีต นะครับจากนั้นก็ไปที่เครื่องมือนะครับสร้างแบบฟอร์มนะครับสร้างแบบฟอร์ม สร้างแบบฟอร์มเราก็ทำการเพิ่ม field นะครับหรือหัวข้อหรือรายการที่ต้องการจะเก็บข้อมูลนะครับ เลือกประเภทในการเก็บข้อมูลนะครับประเภทของข้อมูลยกตัวอย่างเช่นชื่อนะครับชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่ หรือข้อมูลที่เป็นประเภทข้อความก็จะให้ตอบสั้นๆนะครับเป็นข้อความนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับอ่า นะครับชื่อนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ชื่อ นะครับ นามสกุลนะครับ ต่อไปก็ duplicate ขึ้นมาคือทำซ้ำนะครับทำซ้ำก็คือในกรณีที่ ลักษณะของข้อมูลมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น ชื่อเล่นนะครับ ตัวนี้เราจะลองสมมุติดูคร่าวๆสักสามรายการนะครับ หมายเลข โทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับพอได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้รายการ ตรงนี้ให้เป็น ข้อความก็แล้วกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์เป็นข้อความนะครับ เราได้รายการฟอร์มเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่สามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกรับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้า นะครับ กรอกข้อมูลยกตัวอย่างสมมุตินะครับเรากรอกตัวสมมุติลงไปนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ วาย วาย นะครับ แซด แซด นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือส่วนที่เป็นชื่อนามสกุล วาย วาย คือชื่อเล่นนะครับ แซด แซด ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ คลิกรับลิงก์ แล้วก็คัดลอกลิงก์เข้ามานะครับ จากนั้นเราไปวางเปิด Notepad ขึ้นมานะครับเราก็จะวางลิงก์ลงไป นะครับเราจะได้ลิงก์นะครับหรือว่า ยู อาร์ แอล ในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับคลิกวางนะครับ Copy แล้วก็วางนะครับคัดลอกแล้วก็มาวางไว้ที่ Notepad ก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาที่ App Inventor ของเรานะครับเข้า App Inventor นะครับ อ่าอันนี้เราปิดไปได้นะครับอยู่ที่ชีต นะครับ ตอนนี้ชีตเราก็จะมีข้อมูลขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับก็จะไปที่ App Inventor นะครับ เข้า เอ ไอ สอง นะครับ App Inventor นะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานไปที่ My Project ครับ Start New Project นะครับ เพิ่มชื่อโปรเจกต์ว่า นะครับ แอปนะครับ Google Sheet กันแล้วกันนะครับ แอป Google Sheet นะครับ ตั้งชื่อว่าแอป Google Sheet หรือจะตั้งชื่อเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ ในที่นี้เราหมายถึงว่าเราจะสร้างแอปเพื่อที่จะ ทำฟอร์มสำหรับการเก็บข้อมูลตำแหน่งในการบันทึกข้อมูลก็คือก็จะอยู่ที่ Google Sheet นะครับ ซึ่งอยู่คนละแพลตฟอร์มนะครับ อยู่คนละแพลตฟอร์ม นะครับ จากนั้นเราก็จะออกแบบเลยนะครับ ออกแบบสำหรับการ จัดทำนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราสร้างปุ่มขึ้นมาสักสองปุ่มนะครับ ลากปุ่มเข้ามานะครับ สองปุ่มนี้ ตัวสกรีนจะจัดให้อยู่ที่ตำแหน่งของ center นะครับตำแหน่งของ center นะครับ ปรับรูปแบบก็คือเปลี่ยน text for button เป็นเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ นะครับ อันที่สองก็จะเป็นการแสดงนะครับ แสดงรายการ ข้อมูลนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราจะให้ห่างกันออกมาสักหน่อยหนึ่งระหว่าง นะครับระหว่างปุ่ม เราก็ลบส่วนของลาส่วนของตัว label ทิ้งไป เราใช้ label เข้ามาคั่นไว้นะครับ กำหนดความกว้างตรงนี้เป็นพิกเซลสัก ยี่สิบ พิกเซลนะครับ ให้มีความห่างของปุ่ม กำหนดความกว้างของปุ่มนะครับ เอาเป็น fill parent นะครับ ก็คือเต็มนะครับ กำหนดเป็น fill parent กำหนดสีของพื้น นะครับกำหนดสีของตัวอักษรของปุ่ม นะครับ กำหนดสีพื้นของปุ่ม นะครับกำหนดตัวอักษรกำหนด background color นะครับโอเคนะครับ เลือกประเภทของ ปุ่มนะครับ ให้เป็นแบบราวนะครับ แบบราว โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราเพิ่มสกรีนสองนะครับ add screen เข้ามาเป็นสกรีนที่สองนะครับ สกรีนนี้เรายังไม่ได้สร้างโค้ดนะครับ เข้าไปเพื่อที่จะให้ วิ่งไปที่สกรีนถัดไปนะครับ add screen นะครับ เป็นสกรีนสองคลิกโอเคนะครับ สกรีนสองของเราเนี่ยก็จะเป็นนะครับส่วนของการ title ก็จะเป็นเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่ นะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ ในส่วนนี้เราก็จะใช้ Layout เข้ามาช่วยในการจัดข้อมูลนะครับ ใช้ Layout ที่เป็น Vertical เข้ามาช่วยจัดนะครับ Vertical alignment ให้ vertical alignment เป็น fill parent นะครับ ไปที่ user interface ลาก label เข้ามานะครับ ลาก text box เข้ามานะครับ มาวางไว้ในแนวบนล่างนะครับ label เข้ามานะครับ ลากเข้ามา สาม ช่องนะครับ อย่างละ สาม นะครับ อย่างละ สาม ก็คือ label สาม text box ก็ สาม เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็มาปรับคุณสมบัติของตัว text box นะครับให้ความกว้างเป็น fill parent นะครับ ความกว้างเป็น fill parent นะครับ ตรงนี้ความกว้างเป็น fill parent นะครับที่ label นะครับ ตั้งชื่อ label นะครับ เป็นอันนี้เป็นชื่อนะครับ ชื่อสกุลนะครับตัวล่างถัดมาก็จะเป็นชื่อเล่นนะครับนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวตั้งชื่อนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็น name นะครับ txt name นะครับ อันนี้เป็นตั้งชื่อนะครับ rename นะครับ เป็น txt ก็คือ text box นะครับ txt surname นะครับ nickname นะครับ text box ตรงนี้เป็น rename ใหม่เป็น phone นะครับ txt phone นะครับโอเคนะครับ เราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราไปที่สกรีนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำบล็อกขึ้นมานะครับ ก็ไปที่ Control นะครับ Control Open ต้องไปดูที่ button หนึ่งก่อนนะครับ button หนึ่งก็จะเป็น when click นะครับ แล้วก็ Control นะครับ Open another screen นะครับ แล้วก็ไปที่ text เลื่อนไปที่ข้อความนะครับ ตรงนี้เป็นข้อความใส่ใส่ชื่อสกรีนเข้าไป S C R E E N สอง นะครับ เมื่อคลิกปุ่มนี้ให้ไปที่สกรีนสองนะครับ ก็สลับไปที่สกรีนสองนะครับ สกรีนสองตรงนี้เดี๋ยวเราเพิ่มปุ่มเข้ามานะครับ เป็นปุ่มตรงนี้นะครับให้ความยาวของปุ่ม ความกว้างของปุ่มเป็น fill parent นะครับกำหนดเป็นราวสีเป็นนะครับ ตัวอักษรของเป็นสีนี้นะครับ เปลี่ยนข้อความเป็นเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ เราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปดำเนินการทำบล็อกสำหรับสกรีนหนึ่งนะครับ เมื่อคลิกปุ่มเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็ไปที่ปุ่มนะครับ ปุ่ม button หนึ่งนะครับ อันนี้เมื่อคลิกปุ่มนี้ นะครับ เราก็จะให้อีกอันนึงเรายังไม่ได้รับเข้ามาก็คือส่วนของการ connect กับเว็บไซต์นะครับ ไปที่ connectivity นะครับ เราลากเว็บเข้ามาในสกรีนสองนะครับ เว็บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ส่วนของรายละเอียด component ที่อยู่ในสกรีนหนึ่งขึ้นมา ก็จะมี vertical มี text box มี label นะครับ มี button มีเว็บ นะครับ เมื่อ สกรีนหนึ่งถูกคลิกเข้ามาเนี่ย เราก็จะ set ยู อาร์ แอล ก่อนนะครับ ไปที่คำว่า set ยู อาร์ แอล นะครับ set ยู อาร์ แอล นะครับ ลากเข้ามาไว้ที่บล็อก นะครับ set ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ให้เราจะ set ยู อาร์ แอล ซึ่งการเซตเนี่ยมันมีค่าที่จะส่งเข้าไปหลายตัว ก็เลยต้องใช้ตัว join ของ text นะครับ text join นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก join เข้ามา เลือก text เข้ามา แล้วก็เลือก ส่วนที่จะต้อง join เข้ามานะครับ ตอนนี้เราเอาเข้ามา สอง รายการก่อน นะครับ ในช่องนี้ก็จะเป็น นะครับ ตัว ยู อาร์ แอล นะครับ เราลาก ยู อาร์ แอล เข้ามาจนถึงตำแหน่งนี้นะครับ ถึงตำแหน่งนี้ นะครับ ถึงตำแหน่งนี้นะครับ ถึงตำแหน่งเครื่องหมายตรง view form ตรงนี้นะครับ view form ลากเข้ามา แล้วก็มาวางไว้ที่ส่วนของ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับไปจนถึง view form ช่องนี้ใส่คำว่านะครับ form นะครับ form form response form response นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำคำถามเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ช่องที่สองนะครับ ต่อไปเพิ่ม string เข้ามาอีกนะครับ เป็น string ที่ สองแล้วก็ string ที่สาม นะครับ แล้วเรา string เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับ string เพราะเป็นการ join string นะครับอ่าเป็นการ join string นะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ ส่วนของ entire นะครับ ก็คือตำแหน่งของข้อมูลที่เราจะบันทึกข้อมูลในที่นี้ก็คือส่วนของ xx xx ในที่นี้หมายถึงชื่อนะครับ ที่เราป้อนเข้าไปเป็นตัวอย่าง นะครับ เราก็จะใส่ xx เข้าไปตรงนี้นะครับ entire จุดตำแหน่งนี้ตำแหน่งข้อมูลนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งข้อมูลนี้ก็คือส่วนที่เป็นช่องของชื่อกับนามสกุล นะครับมันจะบอกตรงนี้หมายถึงว่าตำแหน่งของที่จะบันทึกข้อมูลเข้าไปใน Google Form นะครับ Google Form เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาค่าของ นะครับ ค่าของ txt name เข้ามานะครับ เอาค่าของ txt name เข้ามานะครับ เป็นการ รับค่าเข้ามานะครับ จะเป็นการ get เข้ามานะครับ get get txt text นะครับ ถ้าเราหาไม่เจอก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้นะครับ txt text นะครับ ทีนี้ในส่วนของ text เนี่ยมันก็จะมีส่วนของการ encode เพื่อที่จะเข้ารหัสในกรณีที่มันเป็นภาษาไทย แต่เดี๋ยวเราทดลองดูก่อนนะครับว่ามันจะ work ไหม นะครับ โอเคนะครับ เราได้ส่วนของการบันทึกข้อมูลเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเรา ทำต่อไปอีกให้ครบ สาม รายการนะครับ เพิ่ม string เข้ามานะครับสี่ นะครับ เพิ่มเข้ามา สี่ นะครับ เพราะว่า เพิ่มเข้ามา สี่ ช่องก็คือในหนึ่ง entire ก็จะมีคู่กันแบบนี้นะครับ คือตำแหน่งของ entire แล้วก็ตำแหน่งของ text นะครับ ต่อไปเราก็หยิบ ตัว text เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ ตัว text เข้ามา เสร็จแล้วเราก็ไปเอาตำแหน่งของ entire เข้ามา ตรงนี้ให้รับตั้งแต่เครื่องหมาย and เข้ามานะครับ เครื่องหมาย and เข้ามานะครับ อ่า นะครับโอเค มี and ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อกันอันนี้เป็นชุดที่หนึ่ง นะครับชุดที่หนึ่ง ครับต่อไปชุดที่สองก็จะเป็นส่วนของ ตำแหน่งนี้เอา and เข้ามาด้วยนะครับ เราจะรับตั้งแต่ and ไปจนถึงเครื่องหมายเท่ากับนะครับ Z นี่เป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลตัวอย่าง นะครับอืม โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำข้อมูลเข้ามา เดี๋ยวเราทำการ duplicate ตรงนี้เลยนะครับ duplicate นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้กลายเป็น nickname นะครับ duplicate นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น phone นะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับในการบันทึกข้อมูลนะครับ เรา ก็จะไปเรียกเว็บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ call get นะครับ ก็คือส่งข้อมูลนี้ไปให้กับ ให้กับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะ set text นะครับต่างๆ ให้มีค่าเป็นช่องว่างนะครับ set text นะครับ เราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ set text นะครับ ตัว set text หมายถึงว่าคุณสมบัติตัวที่เราจะ set ก็คือ txt name กำหนดให้ text เนี่ยมีค่าเป็นอะไรนะครับ ก็ให้เป็นช่องว่าง หมายถึงว่าเวลาเราบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กำหนดให้ ส่วนของ ข้อมูลเดิมที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยให้เขาเคลียร์ นะครับ ก็จะเป็น nickname นะครับ แล้วก็ phone นะครับ ให้ว่างเปล่า ส่วนนี้หน้าจอนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการบันทึกข้อมูล การสร้างบันทึกข้อมูลเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับของแพลตฟอร์มของ Google Sheet นะครับนักเรียนลองทำดูนะครับ